สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะครับและวันนี้นะครับเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับในการ present เด็กๆที่บ้านของเราต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการนำเสนอน้องปอมของฟาร์มของเราสำหรับท่านที่สนใจนั่นเองเราเลือกแพลตฟอร์มของ YouTube ในการนำเสนอนะครับเพื่อท่านจะได้เห็นแบบตัวเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆคนที่กำลังสนใจน้องปอมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เลยพอคลิปของเรามาจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับใครที่กำลังหาน้องปอมน่ารักน่ารักอยู่ของเราก็มีหลายเกรดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เกรดเลี้ยงเล่นกันเลยเกรดโชว์แล้วก็เกรดประกวดเดี๋ยวจะได้มาคุยกันว่าแต่ละเกรดมันต่างกันยังไงโดยคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนำเสนอในส่วนของ เกรดเลี้ยงเล่นกันก่อนเลยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ 15,000 บาทถึง 28,000 นะครับในเกรดนี้นะครับ3สี3สไตล์เรามาเริ่มกันเลยจากน้องตัวดำคนนี้เลยนะครับจริงๆไม่ใช่ดำล้วนนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนคนนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าสี black and tan นะครับแน่นอนด้วยเกรดราคานี้ 15,000 marking ก็อาจจะไม่ได้ชัดอะไรมากมาย แต่สำหรับคนมือใหม่หัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับก็เป็นปอมแท้เหมือนกันแต่น่าจะยาวหน่อย โตมาหน้าแหลมหน่อยหมาจะสวยไม่สวยจริงๆอยู่ที่ขนตัวนี้เป็น2ชั้นนะครับแต่ไม่ได้แน่นมากอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับด้วยเกรดเลี้ยงเล่นเนาะก็จะไม่ได้สวยอะไรมากมาย ก็เกิดจากพ่อแม่ที่สายเลือดดีเหมือนกันแต่ว่ายีนมันไม่เข้ากันความสวยเขาได้มาแค่นี้เราก็เลยแบ่งเกรดให้เขาอยู่ในเกรด 15,000 หลายคนถามหากันเยอะมาก 15,000 จะเป็นยังไงอันนี้คือหน้าตานะครับน้องปอมเพศผู้2เดือนคนนี้นะครับเห็นไหมความยาวของหน้านะครับก็ประมาณ1ข้อนิ้วแหละ1ข้อนิ้วเลยนะครับนี่1ข้อนิ้วนะครับไม่ได้ดูยาวเวอร์แต่ว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยก็จะมีความยาวขึ้นมานิดนึงและอีกอย่างขนตัวเขาไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าหน้าหมีกับเกรดนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เราแบ่งชัดเจนนะครับนี่สำหรับน้องปอมเพศผู้สี black tan ตัวแรกเลยนะครับ นี่ นิสัยก็ซนเล่นตามวัยนะครับก็จะชอบเล่นตุ๊กตาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวัยเด็กๆนี่ก็ทานอาหารเม็ดได้แล้วนะครับวัคซีน1เข็มนะครับโดยสัตวแพทย์ประจำฟาร์มของเรานั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปตัวที่2นะครับ ขยับกันขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นน้องปอมสีปาร์ตี้ จุดเด่นของตัวนี้คือเวลา pose หุ่นเนี่ยจะดีมากไหล่เขาค่อนข้างสูงสวยนะครับ แต่ว่าโตมาด้วยสไตล์ฟอร์มปาร์ตี้เนี่ยอย่างตัวนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นเนาะ 18,500 ก็อาจจะไม่ได้หล่อมากมายนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าโอเคสำหรับใครที่อยากได้สีแปลกนะครับเป็นสีโทนนี้แล้วด้วยราคาที่แบบไม่ได้รุนแรงเกินไปด้วยเกรดและคุณภาพประมาณนี้นะครับโตมาขาจะไม่ได้ใหญ่กลมมากมายนะครับแต่ขนก็ฟูฟ่องได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นิสัยร่าเริงปกตินะครับผม ส่วนการรับประกันของที่ฟาร์มของเรานะครับก็จะรับประกัน 30 วันด้วยโรคไข้หัดและลำไส้อักเสบนะครับ ลำไส้อักเสบก็จะทั้งชนิดของพาโวและโคโรนาเลยนะครับของเราก็จะมีเอกสารรับประกันชัดเจนนะครับเห็นไหมครับความซนดุกดิกดุกดิกนี่ก็ซนตามวัยเด็กๆวัยนี้เราควรให้ตุ๊กตาเขานะครับเพื่อให้เขาได้กัดได้แทะ เป็นไงบ้างครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าสีปาร์ตี้นะครับเพศผู้อายุ2 เดือนเหมือนกันนะครับ นี่เลยเห็นไหมพออุ้มก็จะนิ่งแต่ว่าถ้าปล่อยเขาก็จะเล่นตามแบบว่า ด้วยวัยเขาอะนะครับเขาก็จะเล่นยุกยิกยุกยิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราควรเลี้ยงไว้ในคอกนะครับแล้วก็ผ้าเนี่ยต้องมีไว้รองเพื่อไม่ให้ขาเขามีปัญหานะครับผมจนกว่าจะ 8-9 เดือนขึ้นไปโอเค ทีนี้ใครขยับมาเกรด 28,000 ตัวนี้เป็นสีขาวครีมต้องบอกก่อนว่าในเกรดเลี้ยงเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าหน้าหมีนะครับผมยังไม่ได้ใช้คำว่าหน้าหมีในเกรดนี้นะก็จะเป็นหน้าแบบ สไตล์ fox face นิดนึงนะครับผม <laughs> หน้าก็จะยาวหน่อยนึงตัวนี้เป็นสีขาวครีมนะครับไม่ใช่ขาวจั๊วนะครับเห็นไหมก็จะมีลายครีมครีมอยู่นะครับ 28,000 บาทสำหรับเพศผู้ตัวนี้นะครับอายุ2 เดือนเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ ก็น่ารักปุกปุยสำหรับใครที่ชอบโทนขาวๆโทนสีอ่อนๆแบบนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยขนอะไรก็ใช้ได้นะครับจะไม่ได้ ดูเป็นหมีจ๋ามากมายเมื่อโตขึ้นนะครับเพราะอยู่ในเกรดเลี้ยงเล่นนั่นเองโอเคครับและในสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับน้องปอมเกรดเลี้ยงเล่นของเราทั้ง3ก็รายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆวันนี้พามาให้ชมกันแต่ถ้าใครสนใจจริงๆสามารถนัดล่วงหน้าเข้ามาอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเข้ามาชมได้ที่ฟาร์มของเรานะครับลาดพร้าว101ซอย46สามารถ add ไปทาง Line ได้เลยครับ Line @heropom นะครับเพื่อที่จะนัดเวลาที่จะเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมเด็กๆที่ฟาร์มของเรามาสัมผัสตัวเป็นๆมาดูข้อแตกต่างระหว่างแต่ละเกรดเกรดนี้ต่างกับเกรดนี้ยังไงความสวยแบบนี้ต่างกับความสวยอย่างนี้ยังไงอันนี้แนะนำว่าถ้าเข้ามาคุณจะได้ความรู้แน่นและเยอะจริงๆครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ น้องปอมตัวผู้ทั้ง3แบบ3สีแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับทั้ง3แบบ3สไตล์3สีสีขาวครีมแบล็คแทนแล้วก็สีปาร์ตี้นะครับ ราคาก็เบาๆไม่ได้แพงนะครับผมก็ ยินดีให้ทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนกับ3หนุ่มน้อยนะครับลากันไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย